มีของกินไม่เรียกหรอ เฮ้ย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 เอ้ย headshot ไปดิสมน้ำหน้าโดนตัดปาดไปดิครับมันมุดได้ไหมนี่ มุดได้ปะทุกคนว่า อันนั้นนั่นนั่นมุดได้อยู่โอ้โหแต่ตรงนี้เฮ้ยแล้วมันตุยพอดี อ้าวโห เป็นโชคของเรารู้ตัว เฮ้ยคนนี้ก็ตุย โดนพี่ไมค์ทั้งนั้นเลยว่ะ well done ขึ้นพี่ไมค์คือแปลว่าคนที่เขาตุยเนี่ยเขาโดนพี่ไมค์ทำตัวอ้วนเกินไปหรอ พี่ไมค์ไม่ทันชนเขาเลยนะเฮ้ยสีเขียวนี่มันมาขนาบข้างคู่พี่ไมค์ว้ายว้ายมีคนพยายามจะฆ่าพี่ค่ะมันซิ่งไอ้เหลืองนี่ เฮ้ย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 บังคับไปต่ออย่างเดียวเท่านั้น <laughs> บังคับไปตามทาง นั่นไงคนเรา จะ